ก็สักพักหนึ่งแล้ว ตั้งแต่มาใหม่ๆแล้ว พอดีลูกสาวโตแล้วมีหน้าที่การงานแล้วก็เลยอยากจะหาอะไรใหม่ๆให้ลูกสักคันหนึ่งก็เลยรถไฟฟ้ามันตอบโจทย์ สำหรับเด็กรุ่นใหม่ๆ ก็เหมือนกันเบื้องต้นเราเลือกเหมือนรถน้ำมันกับที่เราเคยใช้เรามีครอบครัวอยากได้ที่รถที่มันกว้างขวางแล้วก็ขับแล้วเนี่ยมีความนุ่มนวลมั่นคงนะแล้วก็เทคโนโลยีที่ค่อนข้างสูงที่เด็กรุ่นใหม่ก็ชอบกันสุดท้ายก็คือราคาจริงๆ budget ผมตั้งไว้ประมาณ1 ล้านแต่ว่าได้ราคานี้ก็ถือว่าตัดสินใจได้ไม่ยากเลยสำหรับ option กับเทคโนโลยี ที่มันน่าใช้ครับ ที่ไปลองมาแล้วก็ประทับใจในเรื่องของการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นหลายๆเรื่องที่เราเคยใช้รถ SUV มาก่อนเราจะรู้ว่ารถ SUV เนี่ยข้อดีของแต่ละตัวมันมีตัวไหนบ้างนะ ก็ประทับใจในเรื่องที่ไปทดลองมาคือเราไม่เน้นเรื่องความเร็วเท่าไหร่แต่เน้นเรื่องความสะดวกสบายเป็นหลัก แค่นั้นเอง คือผมไม่ได้กังวลเลย นะเป็นมันต้องก้าวตามไม่ทันแล้วก็มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราในปัจจุบันไปแล้วเรื่องเทคโนโลยี งั้นไม่ต้องกังวลนะครับ จริงๆอ่ะผมแนะนำตั้งแต่ผมได้ทดลองขับที่เมืองทองเลยนะสนามจริงผมก็แนะนำเพื่อนที่ทำงานด้วยกันหลายคนเขาสนใจตามไปทดลองขับหลายคนละซึ่ง option นี้ทุกคนที่ไปลองแล้วถือว่าเทียบเท่ากับรถยุโรปเลยนะบางยี่ห้อนะครับแต่มันต่างกันที่แบรนด์แค่นั้นเอง ก็โอเคก็สื่อสาร แล้วก็ ให้ความรู้แล้วก็ ส่งข้อมูลให้ประจำ ก็ดีครับ